คำถาม ถามว่า คำถามถามว่า หอมกลิ่นความรัก ซีรีส์เรื่องนี้ ออกอากาศครั้งแรก ออกอากาศครั้งแรก วันที่เท่าไหร่ แล้วเอาวันที่ ไม่ดู เอามือจับหูพี่มือจับหูออกอากาศวันแรกนะครับวันที่เท่าไหร่แป๊ะเป็นอะไรพี่แจ๊ค
หูนะครับ ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดู
ช่วยกันดูเลยครับ
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งโอ้โหโอ้โห พี่แจ๊ค คนไหน
แต่เราเดินแสดงยิ้มกับค่ะ
โอเคครับลุกขึ้นยืนแล้วบอกผมหน่อยครับออกอากาศครั้งแรกคือวันที่เท่าไหร่ครับ เออ และคำตอบนี้ร้อยเสียงในห้องส่งคุณคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ และเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอเค
ส่งต่อไปไหนครับ
ยังเหลือ
สองคำถามครับผม
อีกที่ของน้องนะจ๊ะ
มีคำตอบที่
น้องจะมาใช่ไหม
ตอนนี้ช่วงที่
เดี๋ยวเราตั้งให้
ตอนนี้ทุกคนนะครับช่วยกัน
เล็กแดง
แล้วก็
แต่คนหัวเลย
หน่อยด้วยนะช่วยกัน
เพราะอีชุดมันจะใส่ไปเลี้ยง
ช่วย
ไม่ได้
เ
ระวังระวัง ใส่ที่หลังหัวจ้า
ที่ที่กับแฮชแท็กนะครับที่ที่
ใส่
ก็เคย
มันมันเป็นห้องที่ที่ใส่เล่น
คุณรู้ป่ะ เลยต้องแบบ
เสร็จเรียบร้อย เชิญเลยนะครับ คนแรกครับผมคนแรกเข้าทุกสายตา ดีดีกับดีเลย
ยัง
ผมเอาดีดี
对对，
เออโทษนะครับ มี ทุกคนบอกว่า นั่งอยู่ฝั่ง ไม่ผมไม่ติดผมจะให้ทุกคนที่เห็นที่ตาตา
คุณก็ยืนอยู่ตรงกลางเลยคุณยืนอยู่ตรงกลาง
นี่ เป็นวันผมก็เป็นวันนั้นเลย ตามตามใจ เธอ มีความสุข มีความสุขนะ โอเคครับ เอาเอาให้ก่อนพี่แสดง พี่เปิดเขาเปิดใจเขาเปิด